ค่ะวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Bleach Brave Souls วันนี้เราก็จะมาเปิดตู้กาชากลางเดือนกันเนาะตู้สงครามเลือดพันปี โดยตู้เราก็เปิดไปในไลฟ์แล้วเนาะเราก็ตัดมา ไปดูกันว่าเราได้อะไรมาบ้าง เจิมตู้เป็นไงมันการันตี step 3อยู่แล้ว มันต้องได้บ้างแหละ ได้อะไรบ้างแหละไป โอ้ย step แรกก็มาอีกแล้ว คือไม่อยากกดไปถึง10หรอกนะ เอาจริงๆ เพราะถ้ากดถึง10จะเพชรหมดอีกแล้วปะเนี่ย ขอสักตัวหน่อยดิ โอ๊ย เจออย่างนี้อีกแล้วเหรอ ผีเสื้อ3ตัวไม่ปฏิเสธอีกแล้วเหรอ อยากได้เบียร์เวีย6 step ออกแอดนอต5 10ออกก็ยังดีนะ ตอนนี้ไม่ออกเลยอะเราอะ ผีเสื้อ3ตัวมันหลอกเราอีกแล้วอะ โห จะบ้าตาย บีดนี่รอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ในแค่ไม่กี่เดือนวันนี้นี่เจอผีเสื้อ3ตัวไม่ปฏิเสธ 3-4 รอบแล้วมั้งเนี่ย อ่ะ 3 การันตีสักตัว เอาแอสคินมาก็ได้ แอสคินแบมบี้อ่ะ ยังไม่มีก็ได้เอามา
私の爆撃は
เฮ้ย
防げないのよ。
ได้อยู่ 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 ไม่มี ไม่มี อิชินฟ้า ได้อยู่แบมบี้ ไม่มีพอดีก็ยังพอหยวนหยวนให้ แม่ แม่ มีสักตัวปะล่ะ ถ้าไม่มีก็คือทองล้วนๆเลยนะจริงๆแล้วอ่ะ
あの人の。
ไม่มีคือเราทองล้วนนะดิ ไม่มีจริง <laughs> 4ผีเสื้อแม่งตัวเดียวอีกแล้ว นอกจากการันตีเราจะไม่ได้อะไรเลยปะวะ นี่มันเดจาวูตอนฮิซึกายะฮาโลวีนนี่หว่า เหมือนเดะเลย ถ้า step 5ออกทองอีกก็คือเหมือนตอนฮิซึกายะเดะเลยนะ ฮาโลวีนเดือนที่แล้วก็เป็นอย่างนี้นะ เพชรหายเร็วเหลือเกิน แม่คุณผีเสื้อ2ตัว อ้าวปฏิเสธแล้วตกใจ เอ็งเกส แม่งพ่อมาจนได้ ขอตัวเดียวเองหน้าตู้อ่ะ ขอตัวเดียว ให้กันไม่ได้หรอ โอ้ พ่อตันไหนตอนไหนแล้วเนี่ย ว่าแล้วประโยคนี้ ไม่อยากได้ยินเลย อิงเกตจ้า จ้า จะพังพินาศกับตู้กลางเดือนจริงๆหรอคุณแม่ เราก็ไม่ได้อยากพังพินาศกับกลางเดือนนะ อันนี้แย่กว่าตอนกดฮาโลวีนอีกมั้งเนี่ย น่าเวทนาเลยจริง ผมนี่ผีเสื้อตัวเดียวยังปฏิเสธได้เลย น่าเศร้าใจจริงๆพ่อ6/5ยังพ่อ5/5ตอนเนี้ย มาการันตีนะอันนี้6
あんた、致命的だぜ。
แอสเคน แอสเคนก็ยังไม่มีแหละ เอสคินมา มีครบทุกตัวเลยอุ๊ย
私の爆撃は防げないのよ。
<laughs> ไม่ต้องมาแล้วแบบนี้พอเถอะ
悪
อุตส่าห์มีอีกตัวหนึ่งดันเป็นแบมบี้โอ้ยชีวิต ดีมากๆจ้า เอาแล้ว เอาแล้ว ผมอยากได้ลูกเคียขี่กล้วยเนี่ยไม่ออกเลยลูกเคียขี่กล้วย ร่างนั้นน่ารักนะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันคุณโมเกนตีเดียทำโซเข้าใจไปก่อน การันตี10สเต็ป10ครับ เหมือนจะเห็นอนาคตลำไรแล้วนะ ตู้นี้ไม่หักเลย10 10 10ว่ะ ออกอะไรวะเนี่ย ไหนหน้าตู้เนี่ย โอ้ผีเสื้อ2ตัวอีกแล้ว <laughs> แล้วมันทองเยอะด้วยนะเนี่ย เปิด10เลยครับไม่งั้นแมลงสาบจะบิน <laughs> แมลงสาบใจเย็นนะ มันทองเยอะอยู่นะ ที่ไม่ออกทองเราไม่ใช่การันตีอ่ะมีแค่สเต็ปเดียว เยอะไปป่ะทองอ่ะ ถ้าดวงเกลือกับตู้เกมนี้เดี๋ยวตู้เกมหน้าต้องไม่เกลือแล้วนะ ไปดวงดีกับเกมอื่นได้ทีดิ ผีเสื้อตัวเดียวอีกแล้ว คุณพี่ เห็นไอดีลองผมศูนย์แล้วนะ ขอสักตัวหน้าตู้ดี แค่ตัวเดียวอ่ะมันจบไปทีได้ปะ ทำไมต้องลากเรามาจนถึงการันตีสเต็ปนี้วะทองอีกแล้ว จบแล้ว จบแล้ว แม่งเอ้ย คนเราต้องมีศรัทธา <laughs> ศรัทธา ไม่ต้องคิดอะไรแล้วครับ <laughs> ไปถึง10 step เลย เขากลัวคลิปกดกาชาเรามันสั้นเหรอหรืออะไร เขาถึงต้องให้เราเปิดมาจนถึงตอนนี้เนี่ย แอดนอนมาแน่ เออใครก็ได้อะเอางี้ มันต้องมาอยู่แล้วสักคนนึงอะมา จบไป แม่งเอ้ย มาสักคนเถอะ มันต้องมาอยู่แล้วอันเนี้ย
恐怖の存在しない
เฮ้ย
戦いなどない。
เอาว่ะ เย้เย้ พอ แอดนอตมึงไม่ต้องมาแล้ว ไม่เอาหรอกชึก น่าจะมีตัวเดียวด้วย ก็คือถ้าไม่มีการันตีก็ไม่ได้อะไรเลย เออ
私たちは。
เจ๋งมาก โคตรดี ตู้เชียอะไรวะเนี่ย โอ้ย จะบ้าตาย ตู้กลางเดือนมันเล่นอีกแล้ว โดยเราเปิดไปทั้งหมดเนาะ10 step ด้วยกัน โดยเราได้มาแค่เบคุยะหน้าตู้ตัวเดียว นอกนั้นเป็นหลังตู้หมดเลย ก็ค่อนข้าง โดนไปเยอะอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่า10 step เนี่ยเขา step 10เนี่ยเขาการันตีให้อยู่แล้วว่าหน้าตู้1ใน2ตัวเนี่ยต้องออกอยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างรู้สึก ก็เจ็บไปพอสมควรเหมือนกันเนาะ ก็ที่เหลือก็รอสิ้นเดือนดูนะว่าตู้อะไรจะมา ก็ไปเก็บเพชรก่อนละ สำหรับคลิปเปิดกาชาก็ประมาณนี้เลยแล้วกันเนาะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์เนาะ พูดคุยกันเข้ามาได้วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนละ บาย